อ่าก่อนอื่นสวัสดีนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตทุเรียนเนาะตอนนี้เข้าเดือนที่สี่ครับ เดือนที่สี่ดูนะครับ มันเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ก็ที่คลิปก่อนคลิปเนี้ยก็คือต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ โดยรวมก็ถือว่ายังใช้ได้นะ ยังเขียวดูต้นสวยสะอาด เรียบร้อยดี ถือว่าผ่านนะต้นนี้ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ เชื้อราเนี่ยสำคัญมากเลย ก็หน้าฝนก็ต้องใส่ยานะครับ ยากันเชื้อรา ทุเรียนสี่เดือนนะ ลองดูนะครับ ผมถือว่าผ่านนะ แต่มันก็ไม่ได้สวยงามทุกต้นนะครับ เรามาดูหลายๆต้น และตอนนี้ปัญหาที่พบใหม่นะครับ ก็คือทุเรียนเริ่มหลังจากที่ฝนตกหลายวัน แดดไม่ค่อยมีนะครับ ทุเรียนน่าจะเป็นเกี่ยวเชื้อรา แบบนี้นะครับ ใบไหม้ใบจุด สีดำ ใบเหลือง รู้สึกว่าจะเป็นหลายต้น เท่าที่ผมดูศึกษามามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับ แอนแทรคโนส เชื้อรานะครับ ที่มาพร้อมหน้าฝนนี่แหละ หน้าฝนหน้าแล้ง แต่ตอนนี้มันมาแล้ว รู้สึกว่าเป็นหลายต้นเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ต้นที่มันเป็นมากๆ มันจะเป็นแบบไหน ต้นนี้ก็เป็นแล้วนะ นี่ ใบเหลืองใบเล็ก ใบแห้ง มานะครับ เชื้อรา ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ แล้วก็ดูต้นนี้นี่ หลายต้นเลยนะครับ ที่เป็นแบบนี้ นี่ครับ ใบเหลือง ใบไหม้ ตัวนี้ไม่ได้เกิดจากปุ๋ยแน่ๆครับผม น่าจะเป็นเชื้อรา เพราะว่าปุ๋ยเราไม่ค่อยได้ใส่อยู่แล้ว ส่วนใหญ่ปุ๋ยเราก็ใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี ดูสภาพของใบ เป็นประมาณ สี่ห้า ต้นครับ หลังจากที่ฝนตกหนัก ไม่มีแดด วันนี้เพิ่งจะมีแดด ตัวนี้นี่ร่วงหมดเลย ใบแห้งเลย นี่ครับ ต้นที่ก่อนหน้านี้งามๆนะ เดือนที่แล้วงามๆ เห็นไหมครับ เป็นแบบนี้เลย ใบแห้ง ใบเหลือง มีจุด หลายต้นเลย ก็เดี๋ยวผมก็จะฉีดยานะ แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเราก็มาดูอีกทีหนึ่ง ว่ามันแก้ไขแล้วมันจะดีขึ้นหรือเปล่า นะค ครับ เดือนที่แล้วงามมากเลยต้นนี้ เดือนนี้หมดเลยเนี่ยใบแห้งเป็นจุด ใบเหลือง เนี่ยครับ ผมคิดว่ามันเป็นเชื้อรานะ เชื้อราที่มากับหน้าฝน หลายต้น ลองดูเรื่อยๆครับ แต่ผมก็มียาที่จะฉีดละ เดี๋ยววันนี้ก็จะฉีด เดี๋ยวรอให้มันร่มๆก่อน ผมก็จะใช้ไตรโคเดอร์มานะครับ ฉีด เห็นไหมครับ มันจะมีประมาณ สี่ห้า ต้น ที่จะเป็นใบเหลืองๆใบจุด เป็นเชื้อรานะ แต่โดยรวมก็ถือว่า เจริญเติบโตได้ดี ต้นนี้ยังงามอยู่เลย ต้นนี้ไม่เป็น เป็นบางต้นครับ เป็นบางต้นที่เป็น แล้วก็จะมี <coughs> ตัวนี้ก็เป็นแล้วเนี่ย เหลืองเหี่ยวใบเล็ก ต้นนี้ร่วงเกือบหมดเลย ประมาณเท่าที่ผมเดินดูประมาณห้าต้น ที่มันเป็นเชื้อรานะครับ แต่ต้นที่ไม่เป็นมันก็จะเขียวดีแบบเนี้ย อันนี้แตกยอดดีมาก มันไม่ได้เป็นทุกต้นครับ แต่มันเป็นหลายต้น อันนี้ก็เข้าเดือนสี่เนาะ เดือนที่สี่ละ ก็เดี๋ยวเรามาหาวิธีแก้ไขกันอีกทีนึงครับ ยังไงหน้าฝนก็ ฝากทุกคนช่วยดูเรื่องเชื้อราครับผม แล้วก็มีแมลงด้วย โอเค ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนครับ